สวัสดีค่ะพี่น้อง มาค่ะมามื้อนี้ออกนอกสถานที่ เบิ่งค่ะ จุลี่ พามาย่างป่าแถวบ้านเด้อค่ะ พ้อเห็ด พ้อเห็ด เห็ดหยังน้อบัดนี้ อืม สงสัยสิเป็นพวกเห็ดอันนั้นค่ะพี่น้อง เห็ด เอ่อ เห็ด เห็ดน้ำหมากบ่ฮึ อันมันอันนั้นแล้วเด้อค่ะนี่ รู้สึกว่าสิเฒ่าแล้วล่ะค่ะ เห็ดน้ำหมาก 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 อันนี้ ซุมนี้ก็สิเป็นเห็ด ซุมนี้เห็ดดินค่ะ เห็ดดิน เห็ดดิน เห็ดเข้า พู้นน่ะทากเขามากินน่ะ นี่ทาก ทากกินค่ะ ทากกิน เห็ดดินเด้อค่ะพี่น้อง เห็ดดิน เป็นดงอยู่ค่ะหม้องนี้ พู้นก็อีกดอกหนึ่ง นั่นก็อีกดอกหนึ่ง อยู่นำกัน ดอกใหญ่หลาย อืม บ่ได้เอาธูปมานำเนาะพี่น้อง <laughs> จุดธูปขอหวย <laughs> เว้าเล่นเว้าหัว เนาะพี่น้องเนาะ ไปย่างต่อค่ะ ลุยต่อ มื้อนี้มาหาเลาะค่ะ มื้อนี้ มาเลาะแต่ว่าบ่ไกลดอกค่ะ เลาะบ้านนี่ล่ะ อยู่ใกล้ๆบ้านนี่ล่ะค่ะ พอดีเห็นอากาศดีเนาะพี่น้องเนาะ เห็นอากาศดีก็เลยพากันขับรถ ขับรถออกมาส่องเบิ่งซื่อๆนี่ล่ะค่ะ เบิ่งเดี๋ยวจุลี่สิเบิ่งสภาพป่าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ พู้นน่ะ มอดขึ้นเต็มอยู่ ป่าชุ่มชื่น ป่าเริ่มชื้นแล้ว ชื้นขึ้นมาแล้วค่ะ นี่ มื้อนี้พาพี่น้อง ออกมาสำรวจป่าเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อืม อันนี้เพิ่นเอิ้น Angel Wing เด้อค่ะพี่น้องนี่ Angel Wing โอ้เห็นชัดบ่บัดนี้ เนาะ เห็นบ่ชัดปานใด มันขาวโพดค่ะ Angel Wing เด้อค่ะพี่น้อง Angel Wing ขึ้นอยู่ขอนไม้ นี่ นี่ก็สิ สงสัยเห็ดน้ำหมากอีกละมั้งนี่พี่น้องนี่ นี่ เนาะพี่น้องเนาะ นั่นก็อีกดอกนึง อยู่นำกันสองสามดอก นั่นเด้อค่ะ เลยไปพุ่นอีกดอกนึง นั่น อืม ป่าชุ่มชื้นดีหลายค่ะ เป็นตามีเห็ดมันปูเฮาหลาย แห่งบ่ทันได้เห็นค่ะพี่น้อง อันนี้เห็ดอันนี้ค่ะ งามขนาดค่ะ นี่ จูลี่ให้เบิ่งซื่อๆเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าจูลี่ยังบ่ทันได้เคยกินเด้อค่ะ นี่ นี่ คือบ่มีเห็ดมันปูแน่เนาะเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้จูลี่ว่าเห็ดขอนอยู่ดอกนี้ แต่ว่าแห้งเฒ่าแล้วค่ะ นี่ นั่นพี่น้อง นี่ เห็ดขอน ขึ้นเป็นกลุ่ม ขึ้นเป็นกลุ่มอยู่ เออ สวยค่ะ สวย นั่นก็อีกจุ่มหนึ่งค่ะ อยู่กันเป็นจุ่ม อยู่กันเป็น เท้าเฮาอยู่ค่ะ ขึ้นเทินกันอยู่ ทะเลอทะล่าอยู่ เนาะพี่น้องเนาะ นี่ คิดว่าน่าจะเป็นเห็ดขอนอยู่ดอกค่ะ เพราะว่าเขามี เขามีปอกขาค่ะพี่น้อง แต่ว่าเฒ่าแล้วเด้อค่ะ เฒ่าคือจูลี่นี่ล่ะค่ะ เห็ดก็ได้ สร้างบ่มีเห็ดมันปูนี่ค่ะพี่น้อง จูลี่อยากพ้อแต่เห็ดมันปูนั่นล่ะ แต่แห่งบ่ทันได้เห็นค่ะ แต่แห่งบ่ทันได้มี พ่อกับลูกก็ไปหาวนอยู่ค่ะ ไปส่องอยู่ บ่ทันได้ บ่ทันได้ซิกแนลให้เลยค่ะ แสดงว่าบ่ทันได้พ้อดอก พ้ออีกเห็ดกลุ่มหนึ่ง จักแม่นเห็ดอิหยังค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ กลุ่มน้อยๆหยังดอกอันนี้ กลุ่มนี้กลุ่มน้อยๆ จักแม่นเห็ดหยังบุ เนาะพี่น้องเนาะ อืม เสียดายบ่ทันได้เห็นเห็ดมันปู นึกว่าสิมีแฮ่งบ่มีบ่เห็น เห็ดอันอื่นหลายอย่าง เห็ดอื่นหลายอยู่ดอกค่ะ มีเห็ดหลายอย่างอยู่ แต่แฮ่งบ่แม่นเห็ดมันปู เนาะพี่น้องเนาะ เหลียวมาแต่ไกลๆนึกว่าแม่นเห็ดมันปูแฮ่งบ่แม่นค่ะ นี่ เป็นสีเหลืองๆ เป็นสีเหลืองๆคืออยู่ พอมาใกล้ๆแล้วบ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ สั่นละสั่นละเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ นึกว่าสิมีเห็ด นึกว่าสิพ้อเห็ดมันปูแฮ่งบ่พ้อเห็ด บ่มีเห็ด คันซั้นก็คลิปนี้ก็สิเอาไว้เท่านี้แหล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกซับสไครบ์ด้วยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปก่อนค่ะ บ่โชคบ่หมานคือเก่ามื้อนี้ <laughs> ถือซะว่ามาเลาะเที่ยวป่าเนาะพี่น้องเนาะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย